เฮ้ยไม่อยู่แล้วบ้าน ใจร้ายกับเราขนาดนี้ก็ไม่อยู่ด้วยแล้วออกไปอยู่คนเดียวที่สนามนี้ก็ได้ดูสิขนของหนีออกมาขนาดนี้แล้วเนี่ยจะมีใครมาตามง้อแล้วมั้งไหมเนี่ย
แม่ค่ะ
นั่นไง มีคนมาง้อมาตามเรากลับบ้านแล้วอุ้ยดีใจดีใจ อะไร
แม่ลืมตะกร้าอันนี้ค่ะ
เอาเฌอแตมนึกว่าจะมาง้อแม่กลับบ้าน
ง้อ ง้อกลับบ้าน ง้อทำไมเหรอคะ
ก็แม่โกรธแม่หนีออกจากบ้านแม่จะมาตั้งบ้านอยู่ที่สนามเด็กเล่นแล้วเนี่ยเฌอแตมก็ต้องมาง้อแม่กลับบ้านสิ
โอ้โหแม่ขามีบ้านอยู่ในสนามเด็กเล่นน่ะความฝันของเฌอแตมเลยค่ะเฌอแตมอ่ะจะมาขออยู่ด้วย
เอาเป็นงั้นไปอ่ะอ่ะเรามาอยู่กันสองคนก็ได้เราให้พ่อเขาอะอยู่กับหมาไปแล้วกันไปเฌอแตมไปช่วยกันสร้างบ้านสร้างเต็นท์กับแม่ที่สนามเด็กเล่นดีกว่า
ค่ะไปเลยจ้า
อ่ะไป นี่เลย วางไว้ตรงนี้แหละเฌอแตมจะได้มีชิงช้าอยู่หน้าบ้าน
โอ้ดีจังเลยฉันใฝ่ฝันว่าจะมีชิงช้าเป็นของตัวเองอย่างนี้เลยค่ะ
ดีใช่ไหมดูสิมีบ้านอยู่ที่สนามเด็กเล่นน่ะอยากเล่นอะไรก็เล่นได้เลย แม่ปูพื้นบ้าน แม่ปูพื้นบ้านด้วยเสื่อนุ่มๆดีกว่า เราจะได้นอนกันสบายๆอ้าย อ้ายเฌอแตม
มาเดี๋ยวฉันช่วยค่ะ
มาช่วยกันปูเสื่อบุฟองน้ำนุ่มๆอ่ะเข้าไปเลยจ้า
เข้าไปไหนเหรอคะ
เอาเข้าไปเต็นท์สิคะลูกหา
ต้องถอดรองเท้าก่อนไหมคะ
ต้องถอดค่ะ แม่ปูเสื่อแล้วนะ เอ้าเฌอแตมเฌอแตมหายไปไหนเนี่ยอุ๊ยเต็นท์เราเต็นท์วิเศษหรือเปล่าวะเข้าไปปุ๊บหายไปเลยทะลุมิติไปไหนปะเนี่ยเฌอแตมเฌอแตมหายไปไหนเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยขอโทษเอาแล้วเฌอแตมไปอยู่ทำไมใต้เสื่อล่ะลูกเราต้องนั่งบนเสื่อ
ก็แม่ปูทับชะตามมาค่ะ
เอาเหรอขอโทษแม่ไม่เห็น อ่ะช่วยกันปูเสื่อเลยดีกว่าคืนนี้เราจะได้นอนกันนุ่มๆ
เดี๋ยวชิดำเอาของมาจับเพิ่มนะคะ
ได้เลยขนเข้ามาเลย
นี่บ้านเราต้องมีโต๊ะด้วย
โอ้โหฉลาดมากเลยนะเนี่ยที่เอาโต๊ะมาด้วยเนี่ยไม่งั้นไม่มีโต๊ะทำอะไรลำบากแย่เลยเฌอแตมมีอะไรมาอีกคะ
แล้วก็ต้องมีเออไหนๆมีโต๊ะแล้วก็ต้องมีเก้าอี้ โอ้ไม่หนัก
โอ้
ไม่ ช่วยด้วยค่ะขายังติดยังเดินไม่ได้
กระเพกมาลูกจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วอีกนิดเดียวลูกโหเก้าอี้ตัวใหญ่ไปหน่อยไหมเนี่ยโอ้ยเจ็บ แม้ว่าเก้าอี้ตัวเนี้ยเอาไว้นั่งชิวหน้าเต็นท์นี่เวลาเฌอแตมเล่นสนามเด็กเล่นแม่ได้ออกมานั่งดูไง
อ๋อ
เป็นไงเลิศไหม
เลิศค่ะ
มีอะไรอีกไหมเนี่ย
อ๋อ มีอีกอยู่แล้วสิคะตะกร้ายางชีพค่ะแม่
แต่ก็ยังชีพมีอะไรบ้างเนี่ยผลไม้ โอ้เราจะอยู่กันอย่างไม่อดอยากเลยมีผลไม้ตั้งหลายอย่างเนี่ยเฌอแตมหิวก็มีกินไม่ต้องงอพ่อโอ้มีน้ำด้วยแม่กำลังหิวน้ำเลยอะ
คุณแม่คะ
ค่ะคุณลูกโอ้แอปเปิ้ล
จริงๆเลยเห็นไหม
เป็นสโนไวท์ไปแล้วเหรอคะเฌอแตม
ใช่ค่ะ
ขอแอปเปิ้ลมาค่ะแล้วนอนตรงนั้นเลยนะคะไม่ต้องเข้ามานอนในบ้านนะคะ
อ่ะ
เย็นชื่นใจนานไหมคะ พอสิคะเดี๋ยวหมดค่ะเราต้องอยู่กันอีกนานนะคะลูกโอ้โหเฌอแตมช่างรู้ใจแม่ มีพัดลมพกพามาด้วย แค่นี้เราก็อยู่กันได้แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ แม่ค่ะที่สำคัญแม่ต้องมีนี่
อะไรคะเสื้อผ้าเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะอุปกรณ์ตั้งแคมป์ค่ะ
อุปกรณ์ตั้งแคมป์เดี๋ยวดูซิมีอะไรบ้างโอ้โห เครื่องครัว อือดีเลยเดี๋ยวแม่ได้จัดเป็นฝั่งห้องครัวของเราอยู่ฝั่งนึงฝั่งนี้ก็ห้องนั่งเล่นฝั่งนั้นก็ห้องนอนหมู่บ้านเรามีตั้งหลายห้องเลยเฌอแตมแล้วเย็นนี้เฌอแตมอยากจะกินอะไรคะ
ผัดเผ็ดดอกไม้กลางสวนค่ะ
โอ้โหชื่อไฮโซซะขนาดนี้แม่จะทำได้ไหมเนี่ยงั้นเอางี้เฌอแตมเฌอแตมเอาหม้อนี้ไปนะแล้วก็ไปเดินเก็บดอกไม้ใบไม้มาทำเป็นวัตถุดิบแล้วเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวให้กิน
ได้เลยค่ะอย่างแรกไม่ต้องลุกไปหรอก ยามหน่อยนึง เด็ด
อย่าลืมเก็บดอกไม้นะคะ
แล้วก็ดอกไม้ตรงนี้
เฌอแตมเฌอแตมอย่าเอาไปไหนไกลนะในป่าเนี้ยมีอันตรายมากมาย
ค่ะแม่
เอายังอยู่ตรงนี้เองนึกว่าไปไหนสักไกลแล้ว
โอเคค่ะเดี๋ยวฉันไปไกลให้ได้
เดี๋ยวกรรมกร กรรมกรโธ่เอ้ยว่าจะให้ไปหาน้ำแม่น้ำในลำธารเก็บมาซะหน่อยไปซะแล้ว
เก็บดอกไม้ไปทำอาหารนี่วันนี้ต้องได้กินอาหารอร่อยอร่อยฝีมือแม่แน่ๆเลย ได้เยอะและกลับไปหาแม่ดีกว่า
โอ้ยไม่เฌอแตมหายไปนานจังเลยเนี่ย เฮ้ยบอกแล้วว่าอย่าไปไกลอย่าไปไกลเป็นห่วงแล้วเนี่ยอยู่ไหนนะเฌอแตม
แม่ค่ะมาแล้วค่ะ
เดี๋ยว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 หยุดหยุดอย่าเพิ่งเอามาอย่าเพิ่งเอามา
อะทำไมอะคะแม่
เอาไหนไหนบ้านเราจะอยู่ในสนามเด็กเล่นทั้งทีจะเข้าบ้านง่ายๆไม่ได้
เข้าบ้านง่ายๆไม่ได้แล้วทำยังไงอะคะ
นี่เลยเฌอแตมอ้าวไม่ต้องพูดแล้วอยู่ตรงนี้แหละก่อนจะเข้าบ้านนะเฌอแตมต้องมาเข้าทางนี้นี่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  บ้านเราอ่ะอยู่หลังภูเขาเฌอแตมต้องปีนข้ามเขาขึ้นมา
โอ้
ลงภูเขาตรงนี้ถึงจะเข้าบ้านได้
โอ้ โอเคค่ะ
ดีมากดีมากอดทนก็ไว้เจ้าหนู อ้าย โอ้ my god เฌอแตมเฌอแตมเป็นไงบ้าง ลูกฉันตกเขาโอ้ยเฌอแตมแย่แล้วเฌอแตมลุกขึ้นมาไม่ได้แล้วต้องพาไปรักษาแล้ว
เฌอแตมตกภูเขา
เฌอแตมตกภูเขาช่วยด้วยช่วยด้วย
เฌอแตมตกภูเขา
โอ้ ช่วยด้วยค่ะมีหมูตกภูเขาหมูตกภูเขาเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวแม่ตามหมอให้เข้าไปเลยอ้ายลูก โอ้ยโอ้ย คุณหมอคะคุณหมอคะแถวนี้มีคุณหมอไหมคะมีเด็กตกภูเขาค่ะคุณหมอ
ไหนคะไหนคะเด็กตกภูเขาตรงไหนคะไหนไหนนี่ฉันเป็นหมอค่ะ
อุ้ยหมอมาพอดีเลย คุณหมอคะทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะเชิญเลยค่ะ
โอ้ยดูแล้วท่าทางจะอาการหนักนะคะ
อาการทางสมองใช่ไหมคะที่หนักอะค่ะ
คิดว่าอย่างนั้นนะคะต้องฟังหัวใจก่อนนะคะ โอ้ยหัวใจเต้นผิดปกตินะคะจะต้องปั๊มแล้วล่ะค่ะ
เอาเลยค่ะคุณหมอ
โอ้โอ้โอ้คุณหมอคะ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 จะตายแล้วนะเนี่ย
อาการอย่างนี้แย่มากๆเลยนะคะคุณแม่จะต้องหาสมุนไพรมารักษาแล้วล่ะค่ะ
สมุนไพรสมุนไพรอุ้ยสมุนไพร นี่นี่นี่ค่ะคุณหมอหน้าเต็นท์เราค่ะมีแต่สมุนไพรค่ะนี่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  ได้มาแล้วค่ะคุณหมอให้กินเลยไหมคะ
ใช่เลยค่ะสมุนไพรอันนี้เลยล่ะค่ะคุณแม่ รักษาอาการตกภูเขาได้ดีมากๆเลยคุณแม่ป้อนเลยค่ะ
หมอเลยนะคะคุณหมอ อย่า อย่าลูกอย่าลูกแย่แล้วค่ะมันเฟือนเป็นโรคตกเขาเสียสติ
ยัดเลยค่ะคุณแม่ยัดให้คุณหมอช่วยอาปากไหมคะ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะคุณหมอหนึ่งสองกึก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 
หายแล้วค่ะหายแล้วค่ะอย่าให้ยับกินสมุนไพรอะไรอีกเลยช่วยลุกเกิน
อุ้ยคุณหมอคะแต่ถ้าทางขาค่ะเมื่อกี้ตอนตกมาขาพับเลยไม่รู้จะอักเสบหรือเปล่าเราตัดขาเลยดีไหมคะคุณหมอเดี๋ยวจะช่วยส่องไฟฉายให้ค่ะคุณหมอตัดเลยดีไหมคะ
โอ๊ย
คุณหมอว่าก็ดีนะคะคุณแม่จะได้เวลาเอาลงเขาจะได้ไม่หนักนะคะ
เอาเลยค่ะ โอเคค่ะตัดทิ้งไปข้างนึงเลยโอเคไหมคะเฌอแตม
ไม่โอเค
แล้วเป็นไงคะเนี่ยขายังเจ็บอยู่ไหมคะ
ไม่เจ็บแล้วค่ะไม่เจ็บแล้วค่ะไม่ต้องกัดขาชิดำนะคะ
ขอบคุณมากนะคะคุณหมอ
ขอบคุณค่ะคุณหมอขอบคุณค่ะ
โอ้เดี๋ยวคุณหมอกลับก่อนนะคะถ้าอย่างนั้น
ค่ะคุณหมอต้องข้ามเขาลูกนี้ออกไปนะคะถึงจะกลับบ้านได้ค่ะ
โอ้ยแม่เฌอแตมคิดว่าเราเข้าบ้านกันเถอะนะเฌอแตมมาอยู่แป๊บเดียวตกภูเขาเลย
ไม่ได้ไม่ได้เฌอแตมเรามาถึงขั้นนี้แล้วเราจะยอมแพ้สมซานกลับบ้านไม่ได้เด็ดขาดเมื่อกี้แม่ผิดเองที่ให้เฌอแตมอ่ะปีนภูเขาไปหาอาหารนี่แม่จะบอกให้แม่แอบมีเสบียงติดตัวมาด้วยนี่เยอะแยะเลย
นี่มันขนมของพ่อไม่ใช่เหรอคะ
ของพ่อแล้วยังไงล่ะพ่อได้บ้านไปแล้วแม่เอาขนมพ่อมาแค่นี้ไม่เห็นจะเป็นไรเลยเดี๋ยวแม่จะเอาขนมพวกนี้แหละเป็นวัตถุดิบทำอาหารมื้อเย็นให้เรากินกัน
พ่อขอทำเองได้ไหมคะ
อ่ะได้เรามาช่วยกันทำดีกว่า
อย่างแรกเลยขนมคุณพ่อต้องลองก่อนว่าอร่อยไหม
ใช้ได้ไหม
อืม
เราต้องปรุงให้สุกกันสิเฌอแตมอ่ะเทใส่กระทะเลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวแม่เอาตะหลิวให้เฌอแตมก็ผัดเลย
ตาหลิว
อ่ะถูกต้องผัดเลยจ้ะ ผัดให้สุกนะโหกินอาหารฝีมือลูกสาว นอนในเต็นท์ในสนามเด็กเล่นช่างมีความสุขจริงๆเลยผสมกันอย่างนี้เลยเหรอเฌอแตม
ใช่ค่ะ
แล้วสองอย่างนี้ผสมกันมันจะอร่อยเหรอเนี่ย
ไม่อร่อยหรอคะ
เฌอแตมเมื่อไหร่แม่จะได้กินตั้งใจทำอาหารหน่อยสิไฟแรงพอไหมเพิ่มไฟหน่อยไหม อุ้ยเร็วเลยกำลังร้อนเลยเร็ว หอมจังเลยอ่ะฝีมือดีเหมือนกันนะเนี่ย
อืม ลองกินสักอันหนึ่งก่อนดีไหมคะ
ได้ค่ะ แม่จะลองชิมหน่อยสิคะ ร้อนมากเลยค่ะ อืมอร่อยนี่ช้อนแม่อันนี้ช้อนเฌอแตมอ่ะ
อืม
โหร้อน อืม อืม
กลับมันดีกว่าไหมคะของแม่ใหญ่กว่า
เอ้า เฌอแตมนี่
ไม่เป็นไรค่ะ ของยังมีของเยอะกว่าวัตถุดิบเยอะ
โอ้ยอิ่มแล้วจัดที่นอนนอนกันดีกว่าเฌอแตมมา
ค่ะ
แม่นอนข้างในเฌอแตมนอนข้างนอกแล้วกันนะ
นั่งนอนแล้วนะไม่นะคะช่วยขอแป๊บนึงนะคะ
อะไรอีก
หนึ่งวิ
หา อะไรเนี่ยพูดปุ๊บก็หลับปั๊บแล้วไม่คิดจะนอนมาดีๆเหรอฮะนอนสักกลางเต็นท์เชียวแม่นอนตรงนี้ละกันโอ้ยอากาศดีมีความสุข
แม่
ฮะ
แม่ได้ยินเสียงอะไรไหมคะ
เสียงอะไร
หมาหอนค่ะ
หมาหอนแล้วยังไงหมามันก็ต้องหอนสิ
จะจำว่าต้องมีผีแน่ๆเลยหมามันเห็นผีมาถึงหอน
โอ้ยไร้สาระน่ะหมามันเป็นหมามาถึงหอนเคยเห็นคนหอนเลยไงก็ต้องหมาหอนอยู่แล้วถูกไหมนอน
ฉันนอนไม่หลับอะค่ะแม่ฉันนอนไม่หลับแม่แม่หลับไม่ยอมตื่นเลยโอ๊ยกลับไปนอนบ้านดีกว่าเดี๋ยวผีมาหลอก
ของฟรี ของ เฮ้ยเฮ้ยเอ้าเฌอแตมไปไหนอะเฌอแตมไปไหนเนี่ยโหหมาก็หอนเฌอแตมก็ไม่อยู่ทำไงดีเนี่ยเฮ้ยไม่เอาแล้วน่ากลัวจะบ้านเฌอแตมหายไปไหนอะโอ้ยกลัวกลัวหนีกลับบ้านดีกว่าไม่เอาแล้วเอ้ย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ